กู้ธนาคารไม่ผ่านอย่าเพิ่งท้อ ลองสินเชื่อ non bank ดูไหม มันนี่ฮับ คลิปนี้จะมาแนะนำสำหรับคนที่กู้ธนาคารไม่ผ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอป หรือว่าธนาคารอะไรก็ตามนะ อย่าเพิ่งท้อนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้คุณมาลองกู้สินเชื่อ non bank ดูนะครับ หรือว่าสินเชื่อที่ไม่ใช่สถาบันการเงินโดยตรงนะ อย่างเช่น สินเชื่อคนดีของ Money Hub ซึ่งเป็นสินเชื่อจากบริษัท TFG หรือ Thai Food Group นะ เป็นสินเชื่อภายใต้กำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ถูกกฎหมายไว้ใจได้เลยนะครับ หรือถ้าคุณไม่แน่ใจนะครับ คุณเข้าไปเลยนะครับ เว็บธนาคารแห่งประเทศไทยนะ bot.or.th นะครับ เข้าไปตรวจสอบได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ช่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อและการออมนะครับ ใครสนใจเรื่องพวกนี้สามารถกดติดตามช่องนี้ทั้งทาง YouTube Facebook และ TikTok ได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอพูดถึงปัญหาใหญ่ๆของการขอสินเชื่อ มันนี่ฮับ ก่อนเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยเจอเยอะมากๆเลยนะครับ เจอใน TikTok เยอะมากๆเลยนะ ก็คือการโดนมิจฉาชีพหลอกนั่นเองนะครับ คือเจ็บใจแทนเลยนะครับนะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับคือไปสมัครผิดตัวนั่นเองนะ ก็ตามนั้นเลยนะ ผมเลยอยากจะบอก 3 ข้อที่ทำให้คุณเนี่ยไม่โดนมิจฉาชีพหลอกเอานะครับ อย่างแรกนะ ไม่มีการสมัครผ่านแอปพลิเคชันอื่นนะครับ Line Facebook ข้อความเว็บไซต์เนี่ย ถ้าคุณไปสมัครได้เนี่ยแสดงว่าคุณโดนมิจฉาชีพหลอกแล้วนะครับสำหรับ มันนี่ฮับ นะ อันที่ 2 นะครับ มันนี่ฮับ เนี่ยต้องดาวน์โหลดผ่าน Play Store หรือ App Store เท่านั้นนะครับ ห้ามดาวน์โหลดจากที่อื่นโดยเด็ดขาดนะ และห้ามโหลดไฟล์ APK มาติดตั้งในเครื่องนะครับ คุณจะโดนมิจฉาชีพเก็บข้อมูลไปหมดเลยนะ อันที่ 3 นะครับ มันนี่ฮับ เนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ แต่ขอให้จำไว้เลยนะครับว่าโลโก้เนี่ยคือแบบนี้เท่านั้นนะครับ แบบอื่นห้ามโหลดห้ามยุ่งโดยเด็ดขาดนะครับ คุณโดนแน่นอน ดังนั้นเช็คให้ดีก่อนดาวน์โหลดนะครับ มันนี่ฮับ นะครับ อนุมัติและรับเงินภายในวันเลยนะครับ รองรับการโอนเงินถึง 8 ธนาคาร ซึ่งจะมี 4 ธนาคารที่จะรับเงินไวและก็รับภายในวันเลยนะ หลังจากที่คุณได้รับอนุมัติแล้ว ก็คือธนาคารกสิกรไทย ไทยพาณิชย์ กรุงไทย กรุงเทพนะครับ ส่วนอีก 4 ธนาคารที่เหลือนะ ก็คือธนาคารกรุงศรี TTB CIMB และ UOB นะครับ จะได้รับเงินภายใน 1 วันทำการนะครับ หรือพูดง่ายๆนะ รับเงินวันพรุ่งนี้ถ้าไม่ใช่วันหยุดนะครับ จุดเด่นที่เขาโฆษณาไว้ที่หน้าเว็บนะครับเนี่ยยื่นกู้ง่ายได้ทุกที่ทุกเวลา วงเงินสูงสุดถึง 50,000 บาทเลยนะครับ ดอกเบี้ยเพียง 2.75% ต่อเดือนนะ อันนี้แอบบอกนิดนึงนะ 33% ต่อปีนะครับ ผ่อนชำระสูงสุดถึง 12 งวดเลยนะครับ และไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเพิ่มเติมเลยนะสำหรับจุดเด่นที่ผมชอบ มันนี่ฮับ เลยนะ ก็คืออย่างแรกนะ เป็น non bank นะ ใจดีกว่าธนาคารเยอะ <laughs> สมัครกู้ผ่านแอปได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปธนาคารหรือไปไหนเลยนะครับ ถ้ามีธนาคารกสิกรไทย ไทยพาณิชย์ กรุงไทย กรุงเทพเนี่ยจะได้รับเงินภายในวันที่อนุมัติเลยนะครับ ยื่นไม่ผ่านคุณสามารถยื่นใหม่ได้ภายในเวลา 15 วันนะครับ แต่ก็บอกนิดนึงนะครับว่าคุณเตรียมตัวเอกสารให้พร้อมแล้วค่อยยื่นใหม่ทีนึงจะดีกว่านะครับ รายได้ 15,000 บาทก็สามารถสมัครได้เลย ยืมได้ทุกอาชีพนะครับ แต่อาชีพอิสระหรือเจ้าของกิจการเนี่ย คุณต้องส่งแบบแผนธุรกิจไปด้วยนะ ซึ่งคุณสามารถไปดาวน์โหลดได้ในแอปพลิเคชัน มันนี่ฮับ เลยนะครับ รับ statement ทุกธนาคารเลยนะ และทุกรูปแบบด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น e-statement นะ PDF รูปธงรูปถ่ายอะไรได้หมดเลยนะครับ ขอให้มันครบ 6 เดือนก็พอนะครับสำหรับจุดที่ต้องรู้นะครับ ไม่มีการให้โอนเงินก่อนนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมใด ๆนะครับ ถ้าเกิดเจอเนี่ยให้ลบแอปบล็อกข้อความเลิกคุยทั้งหมดเลยนะครับ คุณสมัครผิดตัวแล้วนะ ผมบอกเลยนะครับสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โดยผมแนะนำให้สอบถามใน YouTube เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ ผมจะตอบประมาณวันละครั้งนะครับ ในช่วงเช้าๆหรือเย็นๆนี่แหละถ้าไม่ติดอะไรนะ แล้วก็รบกวนนิดนึงนะครับ ถามละเอียดหน่อยนะครับ ถามให้มันชัดเจนด้วยนะ ธนาคารไหน สินเชื่อตัวไหนเนี่ยบอกให้ชัดเจนด้วยนะครับ ผมจะได้รู้นะ ก็คืออยากจะช่วยนะครับ ก็ช่วยได้ก็ช่วยนะ แต่ถ้าเกิดผมไม่เข้าใจคำถามคุณนะมันช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับ และสำหรับคนที่สนใจ มันนี่ฮับ หรือจะติดต่อนะครับ สามารถติดต่อไปที่ Line @moneyhub โล่สีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีโล่สีน้ำเงินนี่ของปลอมนะครับนะ หรือว่าคลิกที่ใต้ลิงก์นี้เลยก็ได้นะครับ Facebook Money Hub TH นะครับ สามารถกดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ เว็บไซต์ www.moneyhubservice.com นะครับ หรือว่าโทรไปหาเขาเลยก็ได้นะ 02 821 6710 นะครับนะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับผมบอกเลยนะว่าสินเชื่อตัวนี้ถูกกฎหมายแน่นอน ไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนนะครับ ใครพลาดเจอมิจฉาชีพไปผมก็เสียใจด้วยนะครับนะ แต่เป็นว่านะตามผมมาไม่มีปัญหาแน่นอนนะสำหรับสินเชื่อคนดีของ มันนี่ฮับ นะครับเป็นสินเชื่อเงินสดนะเงินก้อนโอนเข้าบัญชีทันทีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ผ่อนจ่ายตามกำหนดระยะเวลาเอาไว้นะครับ เมื่อคุณผ่อนหมดแล้วก็คือจบปิดบัญชีไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเริ่มใหม่เนี่ยคุณต้องยื่นเอกสารใหม่ทั้งหมดนะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับให้วงเงินสูงสุดถึง 50,000 บาทเลยนะครับ หรือประมาณ 1.5 เท่าของรายได้นั่นเองนะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเรามีภาระอะไรด้วยหรือเปล่านะครับ ดอกเบี้ยที่เขียนเอาไว้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับก็คือ 2.75% ต่อเดือนนะครับหรือ 33% ต่อปีนะ ซึ่งคิดง่ายๆแล้วกันนะครับ ยืม 10,000 บาทเนี่ยดอกเบี้ยประมาณ 10 บาทต่อวันนั่นเองนะครับระยะเวลาการผ่อนสินเชื่อคนดีจาก มันนี่ฮับ นะครับก็สามารถเลือกผ่อนได้ตั้งแต่ 3 เดือน 6 เดือน แล้วก็ 12 เดือนนะครับนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ ตัวอย่างการผ่อนชำระนะครับก็จะมีให้ดูเลยนะครับว่ายืมเงิน 50,000 บาทนะครับผ่อนชำระ 12 เดือนเนี่ยจะต้องจ่ายงวดแรกนะครับที่ 5,568 บาทนะครับแล้วก็ค่อยๆลดลงจนถึงงวดสุดท้ายนะครับที่ 4,280 บาทนะครับนะรวมแล้วนะเราต้องจ่ายทั้งหมด 58,985 บาทนะครับหรือว่าเป็นดอกเบี้ยประมาณ 8,985 บาทนะครับ ซึ่งใครยืมเท่าไหร่เนี่ยก็ลองจับหารดูก็ได้นะครับนะ ถ้าเกิดคุณยืม 12 เดือนนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมขอโฆษณานิดนึงนะครับ ผมเนี่ยมีทั้งช่อง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ คุณสามารถไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณสมบัติของผู้กู้สินเชื่อคนดีนะครับ ก็ต้องเป็นสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 20 ถึง 58 ปีนะครับ เป็นผู้มีรายได้ต่อเดือนอย่างน้อย 15,000 บาทนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะ และคุณสมบัติเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้สะดวกนะครับ เอกสารประกอบการยื่นกู้นะครับ ก็จะมีข้อมูลบัตรประชาชนนะ บัญชีหน้าแรกระบุชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารใดก็ได้นะครับ เอกสารแสดงรายได้ 4-6 เดือนนะครับ แผนธุรกิจรูปแบบ มันนี่ฮับ ผู้กู้สามารถไปดาวน์โหลดได้ในแอปพลิเคชัน มันนี่ฮับ ได้เลยนะครับ อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ Statement นะครับ ตอนนี้ มันนี่ฮับ เนี่ยเขารับทุกธนาคารทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น e-statement PDF รูปภาพก็ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าแนะนำนะครับ e-statement เนี่ยชัวร์และแน่นอนสุดนะครับ อาชีพที่กู้เงินได้นะครับ ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ อาชีพที่ไม่ใช่พนักงานประจำเนี่ยก็กู้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยต้องเขียนแผนธุรกิจไปด้วยนะครับ สมัครได้ที่ไหนบ้างนะครับสำหรับสินเชื่อคนดีจาก มันนี่ฮับ นะ อย่างที่ผมบอกไปเลย คุณสามารถสมัครได้ในแอปพลิเคชัน มันนี่ฮับ ที่เป็นโลโก้แบบนี้เท่านั้น ห้ามไปสมัครแอปอื่นโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามไปสมัครที่อื่นด้วยข้อความ LINE Facebook อะไรทั้งหมดเนี่ยมิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับนะ ผมเตือนตลอดแล้วนะครับ ผมเตือนมา 2-3 รอบแล้วนะในคลิปนี้นะครับ อย่าพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ และคุณสามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน มันนี่ฮับ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เนี่ยก็จะมีทั้งมือถือระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับ หรือว่าค้นหาคำว่า มันนี่ฮับ เนี่ยใน Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อยากจะรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมได้ชื่นใจนิดนึงนะครับนะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีกับผมมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะช่วยง่ายๆนะครับ ด้วยการสมัครสินเชื่อ ซื้อของผ่านแอป Shopee Lazada หรือ JD Central ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ อยากจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟเลี้ยงอะไรผมได้หมดเลยนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกช่องใน YouTube ได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ และสุดท้ายเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้เงินมาใช้เล่นๆนะครับนะ คุณควรจะกู้เงินเมื่อจำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉุกเฉินอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าคุณจะสร้างรายได้หาอาชีพใหม่นะครับ คุณต้องไปกู้เงินเนี่ยโอเคเลยนะครับนะ ก็อย่าไปกู้เงินใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ ถึงช่องนี้จะเป็นเรื่องการผ่อนยืมกู้ออมก็ตามนะครับ แนะนำสินเชื่อก็ตามนะ ผมก็ไม่แนะนำให้คุณไปกู้เงินใช้สุรุ่ยสุร่ายอยู่ดีนะครับนะ ยังไงขอให้ทุกคนนะผ่านพ้นปัญหาทางด้านการเงินไปได้ทุกคนนะครับ และขอให้อนาคตเนี่ยไม่เจอปัญหาเรื่องนี้อีกเลยนะครับนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่อุตส่าห์ฟังถึงตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย